นักมวยมุมแดงครับยอดแสนชัยส.โสภิตพบกับมุมน้ำเงินจากบราซิลโนลิสันคาโดโซ
แดงนะครับเรา27เขา23ดูกันแบบสนุกสนุกครับจังหวัดพื้นที่ติดกัน โอ้โห
โอ้ย
อย่างว่าครับ แถวแถวภูเก็ตนี่จัดให้ชมบ่อยนะครับ จัดให้ชาวต่างชาติได้ลุ้นกันบ่อยครับครับแรกแล้วครับยอดแสนชัยยอดแสนชัยยืนแรกแล้วบวกแล้วครับไปเมื่อวานนี้เองครับ อ่ะนี่คือวิถีนี่คือครอบครัวของคนมวยครับ อยู่กันด้วยความรักความผูกพันครับ วงการมวยนี่ช่วยตัวเองมาด้วยตลอดนะครับคุณมารุตครับ โอกาสที่สังคมอื่นจะมาช่วยนี่ลำบากครับเพราะฉะนั้นต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองครับ ยืนด้วยความสามารถอยู่ด้วยความซื่อสัตย์นะครับ
เอาละครับยืนบวกหมัดกันเลยครับช่วงปลายยกแรกก็เห็นผลกันแล้วโอ้ย
โอ้โห โอ้โห อันตรายอันตราย
ตอนนี้ ไม่ทราบว่าจะออกทางไหนแล้วครับเอาละครับ
บอกให้สามีนั้นเดินแล้วนะครับ แล้วเป็นทุกลูกโต้ทุกเม็ดบวกครับเอาแล้วครับ ใครจะแก้เกมปัญหาเฉพาะหน้าได้ก่อนบล็อกดีๆนะครับตกอยู่นะครับยังไม่ปลดล็อกครับอุ้ยบวกกันแล้วครับ แม่วันนี้พี่หมอคณิตยังไม่ได้ทำงานครับนอกโดนในได้เดินเร็วขึ้นครับยอดแสนชัยบวกด้วยหมัดวางด้วยแข้ง
เอาละครับเสียบ
ดูว่ายอดแสนชัยจะกลัวคู่ต่อสู้หรือว่ากลัวข้างล่างครับ เอาครับข้างล่างนั้นสั่งลุยนะครับ สั่งโบกให้ลุยอย่างเดียว
โอ้ยบวกซ้ายครับ
จริงๆครับโดนหนักนะครับนี่จังหวะยอดแสนชัยโดนครับต่างคนต่างบวกโอ้โหเต็มกรามครับ ยังไม่เป๋ครับนักมวยจากบราซิลแม่ช่วงพักยกให้น้ำนี่เป็นภาพที่น่ารักครับคุณมารุตครับ ครอบครัวของคนมวยนะครับ
โอ้โหเจอหมัดเข้าไปเหมือนกันครับยอดแสนชัยน้ำกระจายเลย
สรีระอายุอานามไม่ห่างกันเยอะนะครับ ครับยอดแสน
คาโดโซ่ครับ
ซ้ายหน้าครับเตะซ้ายหน้าครับ แก้ไม่ตกครับซ้ายหน้าโอ้ยโดนเข่าครับทำท่าจะยั่วแม่พลิกลูกนี้
เกี่ยวในตี เอาละครับให้ต่อเนื่องเข่าลอย
ชกไปครับชกไปครับแสนชัยแม่เป็นสงครามจิตวิทยาเลยครับ ดูครับโดนดอกไหนครับ แม่โชะเดียวสับเดียวครับเราก็ไม่เห็นนะครับว่ามุมไหนนะครับต้องบริการภาพช้าเลยนะครับ ช่วยกันดูครับคุณมาดูครับมุมไหนครับ โดนช็อตไหนนะครับ นี่จังหวะเข่าลอยครับ
นี่ครับเกี่ยวในตี
บินตีครับ
โอ้โหดูครับยัดไส้ลูกนี้ ขวามาเสียบครับแล้วก็บิดพลิก
โอ้ยลูกนี้เกือบไปครับ ดีเท้าไม่ฟาดน้องวินเนอร์ครับลูกชายของยอดแสนชัย แม่แต่เดี๋ยวครับ ดอกนี้นะครับศอกงัดตั้งเข้าไปครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์